สวัสดีครับ ผมมิกเซอร์นะครับ กิตรันเทศทองครับ ปัจจุบันผมเป็น Expert Technical Analysis นะครับในตลาดคริปโต Forex ทองคำครับ วันนี้นะครับที่มาเข้าร่วมกับสัมมนาของ INFINOX เนาะนะครับก็มาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Market Structure มาปรับใช้ในรูปแบบของกับ Demand Supply นะครับผมแล้วก็เรียนรู้นะครับเลเวลของนักเทรดมีทั้งหมด 5 เลเวลนะครับผม
เราพอร์ตแตกมาหลายครั้ง แต่ครั้งนี้กันที่เรามาได้มาสัมมนาค่ะ อันเนี้ยเรามีความรู้มากขึ้น มีเทคนิคเทคนิคมากขึ้น มีการรู้ตลาดมากขึ้นทำให้เรา เทรดได้อย่างมั่นใจมากขึ้น
ก็ใครนะคะที่อยากเทรดนะคะ หรือว่าอยากทำกำไรตลาดนี้อย่างยั่งยืน เราก็ต้องเอาตัวเองมาอยู่กับคนที่มีประสบการณ์มีความรู้ เราจะได้เป็นคนเก่งเหมือนกับคนที่เชี่ยวชาญค่ะ
ได้รู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนทำให้ไปปรับปรุงการเทรดของตัวเองให้ดีขึ้นได้ครับซึ่งที่เนี่ยเชื่อถือได้นะครับแล้วก็มีคนที่เขาเติบโตจริงๆแล้วก็มาเปิดพอร์ตที่นี่
สัมมนาในครั้งนี้รู้สึกอบอุ่นนะครับ แล้วก็แต่ละคนก็คือแบบตั้งใจเรียนนะครับคำถามเยอะมากจริงๆนะครับ รู้สึกสนุกมากๆเลยนะ เพราะว่าเอาโดยปกติแล้วการไปสัมมนาเราก็รู้สึกว่าเราสอนอย่างเดียวเราแบ่งปันสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ หรือใครก็ตามนะครับที่อยากจะเรียนรู้นะครับ ผมก็สามารถที่จะเข้าร่วมสัมมนาครับในกับทุกๆสัมมนาของ INFINOX ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามหรือว่าอยากจะเรียนรู้เทคนิคนะครับทั้งพื้นฐานแล้วก็รวมถึงทั้ง expert เลยครับก็สามารถที่จะติดตามเพจของผมได้เหมือนกันนะครับชื่อ Mixer การลงทุนแห่งอนาคตได้เช่นกันครับ
มาเทรดกับ INFINOX ค่ะ แน่นอนว่าเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ